สวัสดีครับพบกับช่องBanBan OnTour นะครับก็มาอัปเดตราคาข้าวเปลือกล่าสุดกันนะครับวันนี้นะครับ มีแต่ ข้าวขยับขึ้นครับทั้ง นาปีนาปรังครับพี่น้องครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับการเก็บเกี่ยวก็ใกล้สิ้นสุดหมดแล้วครับข้าวนาปรังครับมีส่วนน้อยครับที่ยังคงเหลืออยู่ครับข้าวก็ขยับขึ้นมากแล้วครับส่วนนาปีนะครับราคาข้าวเปลือกหอมมะลิแห้งครับราคาก็ดีครับมีการขยับขึ้นบางจังหวัดนะครับก็ช่วงนี้นะครับ ข้าวนาปีก็ ชาวนาพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับมีความจำเป็นต้องขายนะครับเพราะว่า ใกล้ฤดูการทำนาเข้ามาแล้วนะครับ และอีกอย่างครับใกล้กับการเปิดเทอมของลูกหลานของพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ บางครั้งนะครับมีภาระจำเป็นต้องขายข้าวนะครับก็ยังเก็บข้าวไว้รอขายช่วงลูกหลานเปิดเทอมนะครับซื้อหนังสือซื้ออุปกรณ์การศึกษานะครับช่วงนี้นะครับก็ข้าวราคาดีครับพี่น้องครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกนะครับราคากลางที่กำหนดไว้นะครับความชื้นไม่เกิน 15% ครับพี่น้องครับข้าวเปลือกหอมมะลิรับซื้อตันละ 14,500 บาทถึง 15,800 บาทข้าวเปลือกเจ้ารับซื้อตันละ 11,300 บาทถึง 12,400 บาทข้าวเปลือกปทุมธานีรับซื้อตันละ 14,300 บาทถึง 15,500 บาทข้าวเปลือกเหนียวเม็ดยาวรับซื้อตันละ 12,800 บาทถึง 14,000 บาทครับ ราคาที่กล่าวมาครับเป็นการรับซื้อข้าวเปลือกในราคากลางครับพี่น้องครับไปดูราคากำหนดราคารับซื้อของโรงสีขนาดใหญ่ในโซนภาคอีสานบ้านเรากันบ้างครับพี่น้องครับ ถ้าข้าวธกส.อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 14,000 บาทต่อตัน โรงสีราศีพาณิชย์ศรีสะเกษอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ 15,200 บาทต่อตันโรงสีไฟไทยเจริญอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ 15,830 บาทต่อตันโรงสีกิจทวียโสธรอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 14,600 บาทต่อตันโรงสีสหพัฒนาอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ 15,200 บาทต่อตันโรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 15,000 บาทต่อตันครับพี่น้องครับ ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลินาปีกันก่อนครับรายจังหวัดนะครับในโซนภาคอีสานบ้านเราที่ปลูกข้าวหอมมะลินาปีกันบ้างครับพี่น้องครับจังหวัดสุรินทร์รับซื้อตันละ 14,400 บาทถึง 15,200 บาทจังหวัดนครราชสีมารับซื้อตันละ 14,600 บาทถึง 15,500 บาทจังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ 13,900 บาทถึง 15,000 บาทจังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ 14,800 บาทถึง 15,700 บาทจังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ 14,600 บาทถึง 15,200 บาทจังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 14,500 บาทถึง 15,000 บาทจังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 15,400 บาทจังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 15,500 บาทจังหวัดชัยภูมิรับซื้อตันละ 14,000 บาทถึง 15,000 บาทจังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ 14,700 บาทถึง 15,800 บาทจังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ 14,000 บาทถึง 15,000 บาทจังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ 14,200 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 14,300 บาทถึง 15,100 บาท จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 15,100 บาท จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้อตันละ 14,700 บาท จังหวัดหนองคายนะครับมีการปรับขึ้นครับพี่น้องครับรับซื้อตันละ 14,200 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ 15,000 บาท จังหวัดเลยรับซื้อตันละ 12,500 บาท ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรังกันบ้างครับก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องครับจังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ 11,500 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ 11,400 บาทถึง 11,800 บาท จังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ 11,400 บาทถึง 11,800 บาท จังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ 11,200 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ 12,500 บาทถึง 12,700 บาท จังหวัดสุโขทัยรับซื้อตันละ 11,400 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ 11,500 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยารับซื้อตันละ 11,700 บาทถึง 11,800 บาท จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 11,000 บาทถึง 12,200 บาท จังหวัดอุทัยธานีครับมีการปรับขึ้นครับรับซื้อตันละ 11,200 บาทถึง 11,800 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ 12,000 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ 11,100 บาทถึง 12,200 บาท จังหวัดปราจีนบุรีรับซื้อตันละ 11,900 บาท จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ 11,500 บาทถึง 11,900 บาท จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ 12,250 บาท จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ 11,400 บาทถึง 11,600 บาท จังหวัดนครปฐมมีการปรับขึ้นครับรับซื้อตันละ 11,600 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดอ่างทองรับซื้อตันละ 11,100 บาทถึง 11,400 บาท จังหวัดสิงห์บุรีก็ปรับขึ้นเช่นกันครับรับซื้อตันละ 12,300 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 12,100 บาท จังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ 15,500 บาท มาดูราคาข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังกันบ้างครับมีการปรับขึ้นครับเทียบเคียงกับข้าวเปลือกหอมมะลิแห้งนะครับนาปีกันเลยครับพี่น้องครับจังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ 12,800 บาทถึง 13,300 บาท จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ 14,500 บาทถึง 14,700 บาท จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 15,000 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ 15,200 บาทถึง 15,400 บาท จังหวัดสิงห์บุรีครับมีการปรับขึ้นครับรับซื้อตันละ 15,100 บาทถึง 15,300 บาท จังหวัดอ่างทองรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 13,300 บาท จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ 14,400 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ 15,800 บาท จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ 14,500 บาทนะครับสูงสุดอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับในราคาตันละ 15,800 บาทครับพี่น้องครับ นอกจากราคาข้าวเปลือกของมะลินาปีนะครับแล้วก็ข้าวนาปรังกันแล้วนะครับยังมีราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดยาวนาปีนะครับราคาก็สูงเช่นกันครับพี่น้องครับจังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 13,200 บาทถึง 13,700 บาท จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ 12,600 บาทถึง 13,300 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ 13,200 บาทถึง 13,600 บาท จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ 11,500 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดชัยภูมิรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดหนองคายนะครับมีการปรับขึ้นครับพี่น้องครับรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้อตันละ 13,700 บาท จังหวัดเลยรับซื้อตันละ 12,000 บาท จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ 13,500 บาท มาดูราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละนาปีกันบ้างครับก็ราคาสูงไม่แพ้กันครับ จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 11,500 บาทถึง 12,300 บาท จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ 1,800 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดเลยรับซื้อตันละ 10,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 12,500 บาท รายการสุดท้ายนะครับข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละนาปรังครับก็ราคาสูงเช่นกันครับพี่น้องครับ จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 1,800 บาทถึง 11,700 บาท จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ 1,800 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ 12,000 บาท จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ 1,500 บาทถึง 11,700 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ 12,400 บาทถึง 12,700 บาท ครับก็ที่กล่าวมานะครับราคาข้าวเปลือกนาปรังนะครับ รับซื้อค่อนข้างสูงนะครับช่วงนี้นะครับ ส่วนข้าวนาปีก็สูงเช่นกันนะครับ ก็มาดูตอนท้ายนะครับในช่วงก่อนฤดูทำนาปีนะครับ2567/68 นะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานะครับ เป็นต้นไปนะครับ ราคาข้าวเปลือกจะขยับสูงหรือไม่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อเทียบเคียงปีที่แล้วนะครับ ราคาในช่วงเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาราคาข้าวเปลือกนาปีขยับสูงขึ้นมากครับพี่น้องครับครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับ สู้ๆไปด้วยกันครับ มาร่วมใจกันพัฒนาสายพันธุ์ข้าวนะครับ ให้ได้ราคามาตรฐานส่งออกในตลาดโลกได้เยอะๆครับ รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ